น้องณดล ลูกชายกบสุวนันท์ในวัย แปด ขวบเข้าสู่วงการนักกอล์ฟเข้าแข่งขันในรายการแรกในชีวิตก็ปังมากแล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆแล้วค่ะสำหรับครอบครัวของคุณกบและพ่อบุ๊กมีทายาทที่น่ารักสองคนคือน้องณดาและณดล เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ทั้งคู่เนี่ยใช้แววพระเอกนางเอกตามคุณพ่อคุณแม่ติดๆกันเลย สวยสมวัยหล่อสมวัยกันจริงๆค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะทางด้านของณดลค่ะ เข้าสู่วงการกอล์ฟอาชีพ ลงแข่งขันกอล์ฟครั้งแรก แม่กบเองได้โพสต์ภาพครอบครัวนะคะ และก็บรรยากาศให้ได้เห็นกัน จึงได้รับรางวัลแรกของลูกชาย พร้อมบอกว่าแข่งกอล์ฟรายการแรกในชีวิตของเด็กชายณดลครับ ที่สนามนี้เลยตื่นเต้น จนตีเป๋ไปเป๋มาเข้าป่าตกทราย พัดสั้นพัดเลย จนแม่ส่ายหัวจบได้ด้วยถ้วยที่สาม เก่งมากไอ้แสกของแม่ ขอบคุณป้าแหม่มและโปรแฟง ทางทีมงานเองขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ